อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปของ Babydoge นะ จริงๆตัว Babydoge นี่ก็เป็นเหรียญน้องหมา ซึ่งผมถือไว้ โดยกาวนะ ตั้งแต่ก่อตั้ง สำนักคริปโตสายมู ซึ่งมีอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าชีวิตเนี่ย ว่านะฮะชินจาจะไปเท่า Baby Dog Baby Dog จะไปเท่าชิบะชิบะจะไปเท่ากับ Dog นะฮะ อันนี้ก็เป็นกาวนะ ก็เป็นการกาวกันว่ามันคือการกำหนดเป้าหมายอ่ะ จริงๆมันไม่ใช่กาวหรอก เราก็มีต้องมีเป้าหมายให้กับตัวเองว่าเออเรา จะให้พวกเหรียญพวกนี้ราคาเท่าไหร่นะ แต่ก็ว่ากันไปนะ ตัว Babydoge เองผมก็ซื้อซื้อไว้ใน MetaMask นะใน MetaMask เพราะว่ามันจะได้เหรียญคล้ายๆว่าได้เหรียญกลับคืนมานะ อันนี้ก็ว่ากันไป ตอนนี้ก็มีการอัปเดตจริงๆก็เป็นเหรียญที่ผมพูดบ่อยนะ แต่ว่ามันมีดาวย้ายวันที่ สิบสี่ นะ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมก็เลยต้องหยิบยกขึ้นมาทำนายนะ ต้องมาหยิบยกขึ้นมาทำนาย ตัว Babydoge เองก็อย่างที่บอกนะฮะว่าเป็นดวงเดียวกับตัวชิบะนะฮะ ดวงเดียวกับ Bitcoin ฉะนั้นยังไงก็ต้องรออังคารต้องศุกร์นะอังคารต้องศุกร์ผมก็พูดมาหลายคลิปนะ แต่ก็จะมีดาวอื่นมาร่วมนะมาร่วม มันก็อาจจะทำให้ราคาขึ้นมาแต่ขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นสวนทางกับ Bitcoin ไม่ได้ ตัว Babydoge เองอันนี้ก็เป็นในข้อเท็จจริงนะใน ใน Coin Market Cap นะ อืมใน Coin Market Cap นะก็ราคา ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเคยมาเห็นราคาที่มันอยู่ใน Coin Market Cap อะนะราคาก็เนี่ยขึ้นเว็บหนึ่งเว็บสองเว็บสามนะ แต่จริงๆแล้วต้องไปดูนะฮะกระดานอีกอันนึงนะมันถึงจะเป็นเว็บที่จริงๆของมันนะนะฮะ เสร็จแล้วมันก็มีนะฮะข้อมูลว่ามันมีการเผานะฮะเผาไปห้าสิบ ห้าสิบเท่าไหร่เนี่ยมันเยอะมากอะนะฮะเออคือมันมันหลายล้านล้านล้านเลยนะมันก็เลยเยอะฉะนั้นเนี่ยมีการเผาเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะหนึ่งกรกฎาคมเป็นการเผาใหญ่นะเป็นการเผาใหญ่เขาว่ากันอย่างนั้น เออแต่การเผาใหญ่อันนี้มันก็สอดคล้องกับดวงด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะว่าทำไมตัวลูน่านะถึงมีการเผาใหญ่อย่างนั้นเนี่ยมีการเผาใหญ่ก็เป็นช่วงที่อังคารต้องมฤตยูนะ เออเรามาทบทวนกันนิดนึงนะก็วันเกิดของตัว โทเค็นเนี่ยนะมันจะดูง่ายก็คือเราดูในบล็อกนะไอการดูในบล็อกก็คือเข้าไปดูที่บล็อกนะมันเกิดจากอะไรก็ไปดูในบล็อกนั้นนะนะอันนี้เขาเกิดใน Binance นะ Smart Chain ก็ เขาเกิดในบล็อกเนี่ยนะตอนนี้มีผู้ถือ คือ holder นะอยู่ประมาณ ล้านห้าเกือบล้านหกแล้วนะเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะแล้วก็ข้อมูลการเกิดนะมีการสร้างตัวเหรียญนี้โทเค็นนะฮะขึ้นมาบนบล็อกเนี่ย นะนี่คือวันเกิดเขา นะนี่คือวันเกิดเขา เสร็จแล้วครั้งที่แล้วเนี่ย ผมทำนาย ในคลิปชื่อตอนว่า SHIB Shiba Babydoge ตระกูลน้องหมากำลังจะกลับมานะฮะเมื่อวันที่สามกรกฎาคมใช่ไหมหลังจากมีการเผาเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะ แล้วก็ผมก็วาดคิดว่ามันจะเป็นเนี่ยมันเป็นตัว W แล้วมันก็จะเป็นมังกือนะที่มันขึ้นแล้วมันก็ลง เสร็จแล้วนี่มันลงของมันมาตามรูปจริงๆอะนะอันนี้คือวันที่หนึ่งไอ้วันที่สามกรกฎาคมนะเป็นคลิปสามกรกฎาคมนี่ไปย้อนดูได้นะ เดี๋ยวจะหาว่าผม อามโนนะอันนี้ก็เป็นการวาดกราฟไว้ครั้งที่แล้ว มันก็ลงมาตามกราฟเลยจริงๆนี่มันก็วาดกราฟมาเนี่ยทุกทุกเว็บทุกเว็บเนี่ยนะฮะมันจะมาเสียแค่เว็บเนี้ยเพราะว่ามันไม่มีดาวช่วยมันก็ดิ่งลงมา เสร็จแล้วเนี่ย อ่ามาดูกราฟอันนี้มันเป็นกราฟเก่าจริงๆเนี่ยผมซื้อกันเนี่ยตั้งแต่ กราฟรุ่นรุ่นนี้แล้วมั้งนี่นี่รุ่นนี้แล้วก็มาซื้อรุ่นนี้นะ ไอ้ซื้อรุ่นนี้เนี่ย พอกราฟมันทำทรงเดิมๆย้ำๆอยู่นะเราก็เลยกาวตอนนั้นว่าอืมเนี่ยมันทำกราฟแบบเดิมนะเนี่ยเนี่ยทรงมันแบบเดิมเลยมันขึ้นแล้วมันทำสามเหลี่ยมใช่ไหมแล้วมันโผล่ขึ้นมานิดนึงแล้วมันก็ย่อแล้วมันก็ขึ้นใช่ไหมแล้วมันก็ทำสามเหลี่ยมแล้วมันย่อแล้วมันก็ขึ้นอย่างเงี้ยอีอันนี้มันกลับไม่ขึ้นมันลงเลยนะแต่พอลงแล้วเนี่ยมันลงแล้วราคาฐานของมันอยู่นี่ไอ้เส้นสีเขียวเนี่ย แล้วมันก็ทำตัว W ขึ้นขึ้นลงลงทำตัว W ผมก็เอ๊ะมันจะทำตัว W อีกรอบหนึ่งนะ อ่าผมก็เลยบอกว่าเนี่ยผมก็วาดเนี่ยเห็นไหมหนึ่งสองสามเนี่ยมันอาจจะลงมาทำตัว W นะเนี่ยลงมาเลยนะแล้วแล้วมันก็ลงมาจริงๆนะเนี่ยเห็นไหม ลงมาจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยนะวันที่สิบสี่ นะฮะอังคารต้องศุกร์เนี่ยโอกาสที่มันจะขึ้นมานะให้พ้นเส้นเขียวนะขึ้นมาแค่พ้นเส้นเขียวเนี่ยยังไม่ถึงเก้าสิงหานะเรามาดูที่ดวงเนี่ย พระศุกร์เนี่ยมันต้องอังคารตั้งแต่วันที่สิบสี่กรกเอ่อสิบสี่กรกฎาคมส่วนเรื่องการเผาที่มันถือว่ามากเนี่ยอังคารมันเนี่ยตั้งแต่อังคารมันตั้งแต่ยี่สิบห้ามิถุนาใช่ไหมหนึ่งกรกฎาคมก็มีการเผาเห็นไหมครับ ไอ้อย่างก็ตัวอย่างเหรียญนี้เนี่ยมันก็มีการเผาเห็นไหมเผาใหญ่ เรียกว่าเผาใหญ่ ตัวลูน่าเองก็เหมือนกันมันเป็นดวงเหมือนกันก็มีมฤตยูอยู่ตรงนี้เหมือนกัน เสร็จแล้วอังคารเนี่ยมันมาต้องมฤตยูเนี่ยมันก็มีเกณฑ์เผาใหญ่ นะเผาใหญ่เผาขนาดใหญ่เผาเยอะเผาแยะเผาตะแปะขายไข่ก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นการเผาใหญ่ แต่ด้วยความว่าศุกร์เองเนี่ยมาต้องอังคารเนี่ยก็ต้องให้เวลาเขานิดนึงเขาย้ายวันที่สิบสี่ใช่ไหม อ่าย้ายวันที่สิบสี่ฉะนั้นก็ต้องให้เวลาเขาประมาณ สองสาม วัน นะ สองสาม วันเนี่ยกราฟนะฮะ มันก็อาจจะทำทรงในลักษณะขึ้นอย่างนี้นี่ ขึ้นอย่างนี้ขึ้นไปตามนี้แต่ว่าจะขึ้นพุ่งไปขนาดนี้ไหมมันก็จะเป็นตัว W นะ W อย่างเงี้ยเนี่ย W นะ W ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ก็ต้องมาลุ้นกันแต่ยังไงเนี่ยยังไงคุณก็ต้องลุ้นวันที่อังคารนะ มันมาต้องศุกร์ ซึ่งอังคารต้องศุกร์เนี่ยในดวงของตัว Baby Doge เองเนี่ยจะทำให้ราคาเนี่ยไปถึงกับชิบะไหมไม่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  มันเพียงแค่ทำให้ขึ้น ทำให้ขึ้น คือทำให้ขึ้นเนี่ยแต่เป้าหมายมันยังไม่ถึงอะ ขึ้นเนี่ยคำว่าขึ้นในที่นี้อาจจะอยู่แค่ไฮนี้ นะก็คือกลับขึ้นไปราคาไฮนี้หรือเหนือราคาไฮนี้แล้วก็ทำเว็บใหม่ แต่ไม่สามารถทำให้ราคาไปเท่าชิบะได้จนกว่าดาวพฤหัสจะมาทับอาทิตย์ ให้ดาวพฤหัสมาทับอาทิตย์ทับเมื่อไหร่นะฮะผมก็ให้วันที่ไว้แล้วนะสามสิบเมษายนหกเจ็ดถึงสามเอ่อสามสิบเมษายนหกเจ็ด นะฮะจนถึงสิบสามพฤษภาคมหกแปด สามสิบเมษายนหกเจ็ดถึงสิบสามพฤษภาคมหกแปดเนี่ยดาวพฤหัสจะทับอาทิตย์ทับพุธทับศุกร์ นะฮะจะให้เกณฑ์โชคใหญ่ตอนนี้เนี่ยมันก็เดินไปเรื่อยๆของมันอ่ะ คืออังคารต้องศุกร์แล้วก็ไปศุกร์ต้องอังคารอังคารต้องศุกร์วนกันไปอย่างเงี้ยเป็นวัฏฏะ ราคามันก็จะค่อยๆไต่ขึ้นเป็นบันไดนึกออกไหมฮะไต่ขึ้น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 เป็นบันได อ่าพอมันเป็นไต่ขึ้นไต่ขึ้นเป็นบันไดเนี่ยเราก็จะเห็นพอร์ตของเรามันโตขึ้น จากตอนนี้เนี่ยบางคนนะซื้อไว้ในโซนเนี้ยในโซนเนี้ยตอนนี้มันพอร์ตมันก็ มันก็แดงอยู่ก็คือมูลค่ามันต่ำลง แต่เราก็ต้องรอนะฮะยังไงเราก็ต้องรอคืออังคารต้องศุกร์เนี่ยไอตัวอังคารมาต้องพระศุกร์เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้ราคามันปังปุริเย่ก็คือ เท่ากับชิบะเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะยังไงก็ต้องรอสองปีเพราะอุปทานมันก็เยอะเหลือเกินนะ เนี่ย เนี่ย ตัวอุปทานมันก็เยอะมันต้องเผาเยอะกว่านี้นะเออถ้าเผาลงมาซะให้เหลือสัก ตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่อ่ะเอออันนี้ผมก็ยังไม่ได้ตรวจสอบนะ มันเหลือเท่าไหร่เนี่ยมันเผาไปเท่าไหร่เนี่ยอันนี้คือจำนวนการเผาไหมเนี่ย นี่คือจะปริมาณการเผานะเผาไปแล้วนะ หกจุดอะไรเนี่ยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ เออ หกจุดเปอร์เซ็นต์นี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะต้องเผาไปสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเหลือสักสามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ผมว่าเนี่ยราคาเท่าชิบะก็ต้องเผาเผาไปเรื่อยๆอ่ะ ให้เวลาเขาหน่อยนะแต่เรามีตามดวงชะตาให้เวลาเขาจนถึงสามสิบเมษายนหกเจ็ดใช่ไหมดาวพฤหัสย้ายมานี่ ก็คือสงกรานต์ นะเมษาหกเจ็ดไปแล้วดาวพฤหัสนะมาทับอาทิตย์นะตอนเนี้ยราคามันจะขึ้นแต่มันขึ้นไปเหนือไฮเดิมเฉยๆอ่าเหนือไฮเดิมเฉยๆหมายความว่าไอ้คนที่ซื้อในบล็อกบล็อกเนี้ยไอ้บล็อกบล็อกเนี้ย นะไม่ว่าจะซื้อตำแหน่งไหนในบล็อกบล็อกเนี้ยก็จะเห็นพอร์ตตัวเองโต พอร์ตตัวเองโตแต่ก็ยังขายไม่ได้อยู่ดีเพราะเป้าหมายแล้วอยู่อะไรเท่ากับชิบะใช่ไหม เฮ้ยบางคนบอกว่าไม่รอเท่าชิบะหรอกแค่พอร์ตโตก็ขายแล้ว ก็แล้วแต่อย่างที่บอกฮะว่าการลงทุนเราเราต้องตั้งเป้าหมายให้กับตัวเอง นะเราต้องมีเป้าหมายเราจะมีเป้าหมายยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่นะฮะแต่ผมบอกเลยว่าผมจะรอให้ตัว Baby Doge ไปเท่าชิบะแล้วผมถึงจะขายอันนี้คือเป้าหมายที่ผมตั้งเอาไว้ตั้งแต่จัดตั้งสำนักอาจารย์ต้นคริปโตสายมูซึ่งมีลูกศิษย์แค่สามสิบคนเนี่ย ตามมาจากสำนักอาจารย์ต้นนะ พูดถึงเหมือนเหมือนปริพาชกเลยนะปริพาชกเนี่ยย้ายออกจากสำนักจริงๆไม่ได้ย้ายหรอก ไอ้สำนักอาจารย์ต้นเดิมเขาแต่ดูดวงแก้หนี้กันอย่างเดียวไอ้สำนักคริปโตสายมูนี่คือพวกที่เอ่อลงทุนด้วยนะ ก็ติดตามติดสอยห้อยตามมา สามสิบ คน โตขึ้นเรื่อยๆ บางคนตามผมมาตั้งแต่ สามสิบ หรือหลักร้อยนะ แล้วตอนนี้ก็เป็นหลักพันหลักหมื่นแล้วนะ ตอนนี้ก็ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงนะฮะ ที่ติดตามผลงาน ถือว่ามาดูจำอวดหน้าม่านแล้วกันนะฮะ อย่าไปคิดอะไรมันมาก ถือว่าเป็นสาระจำอวดหน้าม่าน เคยเห็นตลกหน้าม่านไหมฮะ ก็เอามาจำอวดหน้าม่านให้ดูนะ ผมไม่ไม่โอ้อวดตัวเองเป็นเหมือนศาสดา เป็นแค่จำอวดหน้าม่าน ฉะนั้นแล้วเนี่ย อังคารต้องศุกร์อ่า อังคารต้องศุกร์เนี่ยราคาเนี่ยจะทำให้เราเห็นนะฮะว่าพอร์ตเราโตนะ พอร์ตเราโต แต่ยังไม่ถึงเป้าหมายบอกเลยยังไม่ถึงเป้าหมาย เพราะเป้าหมายยังไงก็ต้องรอดาวพฤหัสมาฮะ เพราะว่าในในดวงชะตานี้เนี่ยมันไม่มีดาวอะไรที่จะให้ผลเร็วกว่านี้ เพราะว่าเว็บใหญ่ๆเนี่ยอย่างที่ผมกำหนดไว้นะ ว่าเว็บที่สามารถเปลี่ยนราคานะฮะ เปลี่ยนราคาได้เนี่ย มันก็จะมีดาวพฤหัสต้องอาทิตย์หนึ่งคู่ใช่ไหมฮะ ราหูต้องเสาร์คู่มิตรอีกหนึ่งคู่ แล้วก็เสาร์ต้องราหูอีกหนึ่งคู่เป็นสามคู่ ไอ้สามคู่นี้คือพลิกชีวิตของเหรียญเหรียญนั้นเลย อ่าประสบการณ์ไอ้พวกนี้มาจากไหน จากดวงอะไรฮะ จากดวงบิตคอยน์ ไอ้เกณฑ์พวกนี้กำหนดขึ้นตามดวงดวงของบิตคอยน์นะ ดวงของอีทีเรียม ดวงของชิบะ ไอ้สามเหรียญเนี่ย อ่าสองเหรียญหนึ่งโทเค็น อ่า ไอ้สองเหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญที่สร้างสถิตินะฮะ อย่างเอาง่ายๆ ชิบะสร้างสถิติไงเป็นเหรียญมีมที่ศูนย์เยอะนะ ตัดศูนย์ไปห้าตัวทำให้คนรวยขึ้นนะ จาก แปดพัน ดอลไปเป็น เก้า ล้านนี่ อันนี้เราเลยต้องเอาเป็นบรรทัดฐานใช่ไหม แล้วก็เป็นบรรทัดฐานเหรียญมีมทุกเหรียญนะนะฮะ ไอตัวบิตคอยน์มันเกิดมานาน ฉะนั้นเนี่ย ผมเคยทำคลิปให้ดูใช่ไหมฮะ คลิปทำไมวิชาโหรทำนายการขึ้นลงคริปโตได้ ผมก็จำแนกให้ดูว่านี่การขึ้นเว็บนี้ของบิตคอยน์ที่ราคา สองหมื่น เนี่ย เพราะดาวพฤหัสต้องอาทิตย์ใช่ไหมฮะ แล้วไอ้ขึ้นเว็บใหญ่เนี่ยทั้งภูสองภูเนี่ยนะฮะ เป็นดอยอินทนนท์เนี่ย ขึ้นจากดาวพฤหัสต้องราหูคู่มิตรถูกไหม ไอ้สองเกณฑ์เนี่ยทำให้มันขึ้นแล้วมันอยู่ในบล็อกเดียวกันนะช่วงเวลาเดียวกัน ฉะนั้นแล้วนี่ไอ้ดวงของตัว Baby Doge เนี่ย อังคารเนี่ยจะมาต้องศุกร์ก็จริงหรือศุกร์ต้องอังคาร มันก็ทำให้เราเพียงแค่เห็นว่าพอร์ตเราเนี่ย มันไม่ขาดทุนมันกำไรแล้ว แต่ยังขายไม่ได้ เพราะว่าราคายังไม่ถึงเป้า ราคาจะไปถึงเป้าได้ต้องรอดาวพฤหัสมาต้องอาทิตย์ ฉะนั้นก็ต้องใจเย็นนะใจเย็นจนถึง สามสิบ เมษายน หกเจ็ด คุณต้องถือแบบลืมๆไปเลยนะผมก็ซื้อแล้วผมก็ลืมไปแล้วนะ ขนาดผมทำคลิปไว้ครั้งที่แล้วเนี่ย ผมเพิ่งกลับมาดู เอ้า เฮ้ย มันเป็นทรงเดียวกันเลยเว้ย นะ เนี่ยที่บอกว่ามันจะทำตัว W อีกรอบหนึ่งคือมันจะลงนะฮะ แล้วมันก็จะขึ้น ฉะนั้นเราก็ต้องมาดูกันนะว่ามันลงนะแล้วมันจะขึ้นไหมนะถ้ามันลงแล้วมันขึ้นนี่ก็ ใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยอันนี้ก็ เป็นคลิปนะสำหรับ Baby Doge เพราะว่ามีคนโหวตนะโหวตมาแล้วผมก็ดูแล้วเออมันมีอังคาร ไอ้พระศุกร์ย้ายนะพระศุกร์ย้ายนี่เพิ่งจะย้ายวันที่สิบสี่กรกฎาคมย้ายมานี่นะฮะแล้วมาต้องศุกร์นะมาต้องกันสนิทองศาอย่างมาดูดิ เออบางทีมันยังไม่สนิทองศาโอ้ยอีกห่างเป็นคืบ นะอีกหลายวันอยู่โขอยู่นะฉะนั้นแล้วเนี่ยอังคารจะมาต้องศุกร์เนี่ยนะฮะเข้าใกล้องศากันจน ให้ผลิตผลเนี่ยนะเป็นพลังอำนาจจนขึ้นเนี่ยผมก็ว่าจะใช้เวลาประมาณ สองสาม วันนู่นแหละ แต่พระศุกร์เดินเร็วนะอีกสักพักหนึ่งเนี่ยเดินมาสักประมาณล็อกที่แปดที่เจ็ดนะวางล็อกที่แปดที่เจ็ดเนี่ยลูกเนี้ยนะฮะเข้าที่ตียางเนี่ยอันนี้ตียางนะ เออ อันนี้นวางอันนี้เขาเรียกว่าเลขนวางนะอันนี้เขาตียางนะตียางถ้าเข้ามาตียางตรงนี้เนี่ยเป็นเลิกเนี่ยเลขเลิกเทวีโชคเนี่ยก็น่าจะ ก็น่าจะให้คุณละนะฮะก็คือเข้าใกล้ ตรงเนี้ยก็น่าจะ spark กันแล้วพอ spark ราคาก็จะ ขึ้นนะไปเส้นเขียวนี้ แต่ยังไงก็ต้องรอนะวันที่เก้าสิงหาไปแล้วทางการต้องสุกราคามันถึงจะขึ้นไปเนี่ยไปถึงสุดยอด high เดิมนะแล้วพอดีมันก็ไปช่วงเดียวกับบิตคอยด้วยช่วงเดียวกับชิบะด้วยแต่อย่างที่บอกว่าเก้าสิงหาก็ไม่ใช่ว่าตรงเป๊ะ อย่างที่บอกอะเวลาดาวย้ายเนี่ยนะฮะมันก็ต้องให้เวลา อย่างเอาง่ายๆนะอย่างก็ดวงบางดวงเนี่ยถ้ามีพระศุกร์อยู่ใกล้ตรงนี้ พระศุกร์อยู่ใกล้ตรงนี้นะอังคารมาถึงเป๊ะมันก็ขึ้นเลย แต่ไอ้ของเขาเนี่ยพระศุกร์เขาอยู่ตรงกลางใช่ไหมฮะอยู่เนี่ยอยู่นวางลูกนี้นะอังคารเนี่ยกว่าจะย้ายมาเนี่ยมาถึงศุกร์ลูกนี้เนี่ยก็ใช้เวลาหน่อยไม่ใช่ว่าอังคารย้ายวันที่เก้าเนี่ยคือมาแค่นี้แล้วมันจะให้ผลไม่ใช่นะมันต้องรอเข้าใกล้ ไอ้ดาวเดิมตรงนี้ด้วยนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่ฉะนั้นแล้วเนี่ยบางคนบอกว่าเอ้าย้ายแล้วทำไมไม่ขึ้นเลยกระโถเอ้ยมันอยู่ตรงนี้นี่นี่ เออ นะมันไม่ได้อยู่บนขอบราศีแบบนี้ถ้าเกิดมันย้ายแล้วอังคารมันอยู่บนขอบราศีอย่างเงี้ยอังคารมาทับปั๊บมันก็ให้ผลเลย แต่คุณต้องให้เวลามันนิดนึงก็คืออังคารเนี่ยพอมันขยับมาเนี่ยขยับมาจากราศีเมษเนี่ยขยับมาเนี่ยมันเหมือนรถยังไม่ทันจะชนกันคุณจะไปรู้สึกไหมอ่ะ คุณรู้แล้วว่ารถรถสิบล้อจะมาชนคุณอ่ะ แต่ยังไม่ทันชนเลย คุณบอกว่าเอ้ยรถสิบล้อชนแล้วชนแล้วมันชนหรือยังอ่ะมันยังไม่ได้ชนเลยเสร็จแล้วเนี่ยมันต้องรอให้มันมาชนกันก่อน ป้างเข้าไปเนี่ยมันถึงจะเกิดพลัง นะมันถึงเกิดแรงกระแทกพอเกิดแรงกระแทกเนี่ยมันก็เขาเรียกแรงกระแทกในทางดีอ่ะมันก็จะขึ้น อ่าอันนี้ก็เป็นตัว เอ่อ Baby Doge นะ เป็นคลิปที่โหวตกันในวันนี้ เราก็ได้คะแนนสูงสุดจริงๆก็ติดค้างมาตั้งแต่ครั้งที่แล้ว ก็เลยมาทำคลิปให้นะ ก็เป็น W หลาย W เหลือเกินเนี่ยโค้งนะ ก็ส่งมาละนะส่งมาละเดี๋ยวก็ขึ้นนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นฐานแล้วเนี่ยเนี่ยมันเป็นฐานแล้วเห็นไหมอ่า มันเป็นฐานละ มันขึ้นขึ้นขึ้นแล้วมันเดี๋ยวมันจะขึ้นไปนะ เราก็จะได้เห็นความเติบโตของพอร์ตเราแต่ก็ยังขายไม่ได้อยู่ดีแล้วนะ ยังไงก็ต้องรอดาวพฤหัสต้องอาทิตย์นะ นี่ดาวพฤหัสดวงนี้นะ ดวงนี้โคจรมาทับอาทิตย์นี้ ซึ่งจะทำให้เกิด wave ใหญ่ wave ใหญ่จนเท่ากับชิบะได้นะ เราก็จะได้ขายเป็นสุลต่านไปสร้างฮาเลมอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งในบนโลกนี้นะ ก็ยังไงก็รอให้ถึงแล้วกัน อย่าเพิ่งบ้องเท่งกันก่อนนะ ยังไงก็ เออ ถือไว้ยาวๆนะ เก็บไว้ใน MetaMask หรือเก็บไว้ใน เอ่อ Exchange ที่มันสามารถได้ได้เอฟเฟกต์อะได้ reflect ได้ดอกนะฮะ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคลิปดีๆในวันนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดปักตะไคร้นะฮะ แล้วก็ฝากแชร์นะฮะสำหรับท่านทุกท่านที่ติดตามมิตรรักแฟนเพลงนะ เออ ก็เหมือนมาร้องเพลงให้ฟังอะนะฮะ เผื่อใครจะฝันดีในวันนี้ สวัสดีครับ